ในยามศึกสงครามหรือว่าในยามที่คนไทยได้ประสบความยากลำบากเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่พิสูจน์ความรักความสามัคคีของคนไทยจริงๆนะคะอย่างสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาก็จะเห็นได้ว่าน้ำจิตน้ำใจของคนไทยเนี่ยหลั่งไหลไปในทุกรูปแบบไม่ว่าจะร้องขออะไรไม่ว่าจะพบเจอว่าใครกำลังเดือดร้อนเนี่ย ความช่วยเหลือของคนที่อยู่ ในพื้นที่อื่นๆที่พอจะช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้ก็จะส่งผ่านไปอย่างรวดเร็วแล้วก็ทันเวลาแล้วก็มากมายด้วยนะคะมากมายมหาศาลยกตัวอย่างยกตัวอย่างกรณีอย่างเมื่อวันก่อนยันดูคลิปน่ารักมากเลยคือตอนแรกดูคลิปแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้รู้ว่ามันคืออะไรตอนแรกนึกว่าเป็นภาพของตลาดนัดเนี่ยนะคะเพราะว่ามีแบบข้าวเอ่อข้าวปลาอาหารเนี่ย มาให้เอ่ออยู่กันในพื้นที่มีมาตั้งเต็นท์กันเนี่ยนะคะแต่ดูไปดูมาปรากฏว่านี่ไม่ใช่ตลาดนัดแต่ว่าเป็นศูนย์อพยพของคนไทยอ่ะที่อพยพออกจากพื้นที่ที่มีความอันตรายแล้วเขาก็จะไปรวมตัวกันอยู่ในศูนย์อพยพเนี่ยนะคะปรากฏว่าโอ้โหความช่วยเหลือของผู้คนเอาข้าวปลาอาหารไปออกร้านกางเต็นท์อะไรกันเป็นเรื่องเป็นราวมากอารมณ์อย่างกับตลาดนัดแน่นะคะแล้วก็อิ่มหมีพีมันมากนะคะคือคือในแง่ของความอิ่มของร่างกายเนี่ยก็ใช่แต่ว่าในแง่ของความอิ่มใจที่ทำให้คนในพื้นที่รู้สึกว่าเขาไม่ได้โดนทอดทิ้งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากอันนี้ยกตัวอย่างหรืออีกกรณีหนึ่ง แนวหน้าทหารแนวหน้าอยากได้อะไร ก็จะมีคนจัดหาไปให้โพสต์แป๊บเดียวเนี่ยมีคนจัดหาไปให้อย่างเร่งด่วนแล้วก็รวดเร็วมากๆนะคะอย่างล่าสุดเนี่ย มีสิ่งที่ทหารไทยอยากได้ในตอนนี้คือลวดหนามหีบเพลงคุณผู้ชมน่าจะรู้จักลวดหนามหีบเพลง เอาไว้ทำอะไร เอาไว้กันหมาลอดค่ะ ทหารไทยต้องการลวดหนามหีบเพลงเอาไว้กั้นพื้นที่กันหมาลอดรั้วเข้ามานะเพื่อปกป้องอธิปไตยของไทยมันก็เกิดเป็นดราม่าเล็กๆขึ้นมาเพราะว่า ทางกองทัพภาคที่สองเนี่ยนะคะซึ่งเขาก็จะมี โซเชียลมีเดียนะในการที่จะได้สื่อสารกับประชาชนว่าตอนนี้ข่าวคราวอะไรไปถึงไหนอย่างไรแล้วนี่ก็เป็นเป็นพื้นที่หนึ่งที่เราสามารถจะติดตามข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและถูกต้องด้วย Facebook ของกองทัพภาคที่สองเนี่ยก็ได้มีการโพสต์ข้อความขอรับการสนับสนุนลวดหนามหีบเพลงจำนวนมากค่ะขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางหนึ่งร้อยเซนติเมตรเพื่อใช้ประโยชน์ในการป้องกันอธิปไตยของไทยอ่าแล้วก็ให้ ให้พิกัดเลยนะคะผู้ประสงค์ให้การสนับสนุนติดต่อได้ที่ใครอะไรยังไงเบอร์โทรศัพท์อะไรยังไงบ้างเนี่ยปรากฏว่าหลังจากโพสต์นี้เผยแพร่ไปอ่าด้านหนึ่งก็มีคนที่ส่งผ่านความช่วยเหลือแต่อีกด้านหนึ่ง มีคนตั้งคำถามว่าทำไมถึงต้องมาของงบประมาณสนับสนุนกองทัพไม่มีงบประมาณในการจัดซื้อหรอลวดหนามหีบเพลงอ่ะ ก็ในเมื่อมันเป็นยุทโธปกรณ์ที่ทหารก็น่าจะมีงบประมาณในการจัดหาอยู่แล้วเหตุใดถึงต้องมาขอประชาชนแบบนี้อ่ ตั้งคำถามได้น่าคิด ทีนี้พอมันมีประเด็นแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยนะคะเนี่ยไล่เลียงเหตุการณ์วันนี้ไปเลยกันละกันนะคะคุณภูมิธรรมเวชยชัยค่ะรักษาการนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้ให้สัมภาษณ์กับเรื่องนี้ก็บอกว่าคือดูแล้วเนี่ยก็อยากจะทำความเข้าใจไปยังหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องจริงๆในขบวนการถ้าหากว่าคิดว่างบเอ่อถ้าหากว่าอะไรไม่พอเนี่ยก็แจ้งมาได้เลยแจ้งมายังกองทัพแจ้งมายังผู้บัญชาการทหารบกบอกได้นะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่ผมพูดกับสามเหล่าทัพว่าอะไรที่ขาดหรือจำเป็นเนี่ยก็ยื่นเรื่องขึ้นมารัฐบาลมีงบกลางในการที่จะช่วยเต็มที่ก็ไม่เคยมีเรื่องนี้ที่ผ่านมายื่นอะไรมาก็อนุมัติหมดทั้งงบประมาณทั้งกำลังพลจนถึงขนาดนี้ยังไม่จำเป็นถึงขั้นขนาดไปขึ้นเพจขอให้ประชาชนมาช่วยเพราะจะทำให้เกิดความไม่เข้าใจว่ารัฐบาลไปขัดขวางกองทัพ คุณภูมิธรรมก็บอกว่าผมก็จะเรียนให้แม่ทัพภาคสองได้ทราบเดี๋ยวจะโทรคุยถ้าขาดจริงๆเนี่ยก็บอกมาเพราะว่าเรามีงบประมาณให้อยู่แล้วอะไรสามารถเอามาจากที่ไหนได้ก็เอามาให้ก่อนตรงไหนขาดก็บอกมาโดยสรุปแล้วสิ่งที่คุณภูมิธรรมพยายามจะบอกกองทัพก็คือว่า ทำไมไปทำอะไรผลีผลามแบบนั้นนะเดี๋ยวประชาชนก็จะไม่เข้าใจเดี๋ยวจะไปเข้าใจว่ารัฐบาลเนี่ยไปขัดขวางไม่ยอมมีงบประมาณไปให้จริงๆแล้วไม่ใช่อยากได้อะไรบอกมานี่นะคะทีนี้กองทัพก็เลยต้องออกมาชี้แจงค่ะวันนี้พลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกเนี่ยนะคะก็พูดถึงกรณีที่คุณภูมิธรรมได้ขอให้กองทัพภาคสองหยุดรับบริจาคลวดหนามหีบเพลงนะคะเพราะเดี๋ยวประชาชนจะไปเข้าใจผิดอะไรกันเนี่ยนะคะพลตรีวินไทยก็บอกว่าเอาล่ะคือเรื่องงบประมาณเนี่ยยืนยันว่าทั้งรัฐบาลและกองทัพมีงบประมาณเพียงพอหนึ่งคืองบประมาณเพียงพอแต่ปัญหาสำคัญทุกคนน่าจะทราบกันดีคือระบบราชการค่ะระบบราชการไทยเนี่ยมันช้ามากกว่าจะทำเรื่องส่งหนังสือไปไม่ใช่ส่งส่งไปยื่นไปหนึ่งคนแล้วได้มันต้องยื่นต่อยื่นต่อยื่นต่อบางทีจดหมายไอเอกสารนั้นมันไปติดค้างอยู่ตรงไหนอะไรยังไงเนี่ยรอกันไปเถอะ รอกันไปเป็นอาทิตย์เป็นเดือน บางทีเป็นปีอะไรก็มีเหมือนกันเรื่องอีกความล่าช้าของระบบราชการอันนี้เป็นเรื่องที่เรารู้ๆกันนี่คืออุปสรรคของเรื่องนี้ที่พลตรีวินไทยพยายามจะอธิบายให้ฟังว่าเหตุที่ต้องมีการมาขอความอนุเคราะห์จากประชาชนเนี่ยเพราะว่าระบบของราชการมันใช้เวลาอย่างน้อยหนึ่งเดือน มันนานขนาดนี้เนี่ยเนาะใช้เวลาอย่างน้อยหนึ่งเดือนแล้วถ้าไม่ปฏิบัติตามระเบียบไปลัดช่องทางอะไรเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีปัญหาอีกทำให้คนจัดซื้อมีปัญหาผิดระเบียบอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทำตามขั้นตอนมันก็ต้องเป็นไปตามระเบียบขั้นตอนแบบนั้นซึ่งใช้เวลาหนึ่งเดือนแต่เขาบอกมันรอไม่ได้สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยมันมีความจำเป็นจะต้องรีบใช้ลวดหนามหีบเพลงแบบทันที ขีดเส้นใต้ว่าทันที โดยเฉพาะใน สี่ จังหวัดชายแดน อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ แล้วก็บุรีรัมย์นะคะ จึงต้องขอรับการสนับสนุนจากประชาชน การจัดซื้อเนี่ยมันจำเป็นจะต้องเป็นไปตามระเบียบราชการ แต่วิธีจัดหาใช้แบบพิเศษได้ก็แต่ก็ใช้เวลาเป็นเดือนน่ะ ที่สำคัญกรณีลวดหีบเพลงสเปคที่ทหารใช้เนี่ยมันไม่ได้มีขายตามท้องตลาด เข้าใจเนาะ มันคนละแบบกัน ที่เราใช้กันบ้านๆกับที่ทหารใช้ที่เป็นยุทโธปกรณ์เนี่ย มันไม่สามารถจะไปซื้อตามร้านอุปกรณ์ก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้นะคะ มันจะต้องมีการสั่งผลิต แปลว่ามันก็ต้องมีระยะเวลาของมันอีก ยืนยันว่าปัญหาเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของงบประมาณ งบประมาณเนี่ยมีเพียงพอ แต่มันเป็นเรื่องของเวลาที่จะต้องเร่งด่วน ต้องใช้ลวดหนามหีบเพลงอย่างเร่งด่วนนะคะพลตรีวินไทยบอกว่าสำหรับลวดหนามหีบเพลงเนี่ยใช้เป็นเครื่องกีดขวางในบางจุดเพื่อความปลอดภัยของกำลังพล และที่สุ่มเสี่ยงต่อการลักลอบเข้าออกของฝ่ายตรงข้าม เช่นในพื้นที่โล่งพื้นที่ราบ ซึ่งเดิมประชาชนเนี่ยอยากเข้าไปมีส่วนร่วมในการให้สิ่งของ ซึ่งก่อนหน้านี้กองทัพก็เคยสื่อสารมากับประชาชนว่าขอบคุณในน้ำใจ แต่ว่าขอชะลอเอาไว้ก่อนสำหรับพวกข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ ของกินของใช้เนี่ยนะคะ เพราะว่าอุ้ยมันแบบตอนนี้มันเยอะแยะมากมายนะคะ กองทัพก็เคยสื่อสารไปแล้วว่า อะไรที่จำเป็นจริงหาในระบบได้ไม่ทันเวลาอันเนี้ย จะมาสื่อสารกับประชาชน อย่างที่ที่เกิดขึ้นก็คือกรณีลวดหนามหีบเพลงนะคะ ส่วนอาหารสิ่งอำนวยความสะดวกเพื่อการดำเนินชีวิตเนี่ยมีมีเพียงพอแล้ว แต่กองทัพก็เน้นบอกกล่าวเฉพาะอุปกรณ์เสริมงานทางยุทธวิธีเป็นหลัก ส่วนการขอรับบริจาคเนื่องจากมันมีข้อเด่นก็คือมันเร็วกว่าจะหาตามระบบราชการ ไม่ต้องรอการผลิตแล้วก็รอกระบวนการในการจัดซื้อ ส่วนในทางระบบราชการก็คู่ขนานอยู่ระหว่างดำเนินการ ขอยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องของงบ เพราะระบบราชการสามารถสนับสนุนได้ตลอดแต่มันใช้เวลา ดังนั้นลวดหนามหีบเพลงแบบปกติที่คนทั่วไปใช้ ก็เลยเหมือนกับขอเอามาใช้ก่อนนะคะ ในช่วงเวลาเร่งด่วน เฉพาะหน้าไปก่อนเดี๋ยวกระบวนการในการจัดหาลวดหนามหีบเพลงที่เป็นยุทโธปกรณ์ทางทหารที่ทหารเขาใช้กันเนี่ยอย่างถูกต้องเนี่ยอันนี้กระบวนการก็เดินหน้าไป แต่ตอนนี้ขอเฉพาะหน้าก่อน ก็เลยโพสต์ขึ้นไปบน Facebook นะข้อเท็จจริงมันก็เป็นประการนี้แหละนะคะ แต่ล่าสุดล่าสุดนะกองทัพภาคสองขึ้น Facebook แล้วว่า ได้ครบเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ครบเรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้ก็ได้มีน้ำจิตน้ำใจของประชาชนก็ส่งไปอย่างครบถ้วนแล้ว ไม่จำเป็นจะต้องส่งไปเพิ่มแล้วนะคะ